อ่ะมาครับก็สวัสดีกันครับ ก็วันนี้อยู่กับผม Plern Zone ครับ อยู่กันในเกม Bleach Tera สองพันยี่สิบหก ครับ ก็เกม Bleach มือถือนะฮะ จัดทีมต่อสู้ภาพสวยด้วย มีภาษาไทยรองรับเล่นได้ทั้ง Android นะ แล้วก็กับ iOS นะครับ ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ยแน่นอนเมื่อวันก่อนนะครับ มีตู้กาชา ไอเซนเลเวลสี่มาแถม ยังมีแพ็กสุดคุ้มที่เป็น ยู อาร์ Update นะครับ ก็มี ไอเซน เลเวลสาม ด้วยว่าง่ายเลย ตัวแรงหมดเลยนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนมารีวิว ไอเซน ที่เป็นตัวที่มันมีปีกนะ ก็อย่างเป็นยังไงติดตามได้ในคลิปนี้เลย ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกัน โอเค ก็เพื่อไม่ให้เป็นการหายเทมมากเกินไป ก็เดี๋ยวเอาชิโออินมาทำการย่อยนะครับ ผมจะปั้นไว้เจ็ดตัว ตัวที่เจ็ดเนี่ยผมจะเก็บเอาไว้รีวิวให้ทุกคนได้ดูกันว่า ตัวที่ผมรีวิวเนี่ยมันน่าใช้ไหม อ่ะผมจะเอาของจากตัวนี้ไปอัพใส่ไอเซนให้หมดเลย ไหนไอเซนเนาะไอเซนอยู่ไส อ่ะผมไล่ดูก่อนนี่ไงไม่ใช่ อันนี้เป็นฮิซุกยะนะฮะ ไอเซนไปไหนนี่ไอเซน ไอเซน ระดับ ยู อาร์ นะครับทุกคน ตัวใหม่ล่าสุด ฟิตฟีดเลย นี่ครับไอเซนเวลสาม เวลสี่เดี๋ยวเราจะรีวิวเวลสี่ก็คือตัวนี้ นี่ตัวปลีกนะ ตามตู้กาชาเลย ก็แน่นอน เดี๋ยวเรายัดก่อนเลย โอ้ได้แปดสิบก็ถือว่าเยอะนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ มาดูค่าพันธะก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้ อ่ะสำหรับพันธะเนี่ย ผมโอ้โหผมขาดแค่ตัวเดียวนะ อิชิมารุเนาะ ก็ เดี๋ยวดูอันบนก่อนละกัน อันบนก็จะเป็นไอเซนนะครับ เลเวลสาม เลเวลสี่นะฮะ ได้โจมตีกายภาพแปด โจมตีเวทเจ็ด แล้วก็มีอิชิโกะเทนสะนะครับ กับไอเซนเวลสี่ ได้โจมตีกายภาพแปด โจมตีเวทเจ็ด แล้วก็แถวสามเนี่ย จะเพิ่ม ปู่ยามาโตะมาหนึ่งตัวนะฮะ จะได้โจมตีเวทแปด โจมตีกายภาพ ขออภัยกายภาพแปด เวทเจ็ดนะฮะ แล้วก็แถวสุดท้ายเนี่ย เอาง่ายๆเลย มันมีสี่แถวใช่ไหมครับ ก็จะได้โจมตีกายภาพทั้งหมดสามสิบสอง โจมตีเวทที่สิบแปด อ่า อิชิมารุนะครับ คืออิชิมารุเนี่ยมันก็ต้องไปหาเอานะฮะ มันก็อ่าอยู่ตามกล่องอยู่ตามอะไรแหละ มันก็หาได้ไม่ยากนะ เราต้องหาพวกกล่องที่เป็นพวกตัวละคร S นะครับ นี่ครับมันจะมีกล่องตัวนี้ครับ กล่องตัวนี้เนี่ยมันก็หาได้จากการที่เราสุ่ม กาชาทั่วๆไปแล้ว มันได้จำจำนวนที่ครบนะฮะ เนี่ยเราก็มากดรับได้นะครับ กดรับได้เลย เนี่ยไล่วนไป เห็นปะเรากดรับได้จากตรงนี้เนาะเยอะมากนะครับตรงนี้ ผมมาสุ่มไว้เป็นพันเลย อ่ะแต่ว่าในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไป เปิดรับก่อนละกันก็เมื่อกี้มันจะเป็นตัวไหนที่ยังทำพันธะไม่ครบ ก็คือ ตัวมีปีกใช่ไหมนี่ตัวนี้ ไอเซนเวลสี่ตัวนี้นะครับก็มันขาดใคร แถวสุดท้ายก็เป็นอิชิมารุนะครับ อิชิมารุนะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าในกล่องมีไหมนะฮะ อิชิมารุนะครับเราก็ต้องเลื่อนดูนะ มันเป็นตัวละครระดับ อ่า เอส เอส อาร์ เนาะ ผมว่ามีนะอิชิมารุผมเห็นแวบๆอยู่นะฮะ มันมีตัวละครเยอะมากนะครับ เนี่ยไล่ดู คือไอ้พวกเนี้ยมันจะเก็บเอาไว้ใช้ลักษณะแบบว่า บทคุณสมบัติโอ้ไม่มีว่ะอิชิมารุตรงนี้ ใช่ไหมหาไม่เจอเนาะไม่มีนะต้องต้องไปหาตามร้านค้าพวกเศษรวม อีกทีนึงแล้วกันอ่ะโอเค ประมาณนึง เราไปดูกันในส่วนของอความสามารถกันหน่อย ไปดูกันที่ skill ก่อน skill เนี่ยนะครับก็ถ้าเรานับจาก skill แรกนะเดี๋ยวเราจะดูจากข้างบนก่อนข้างบนก็จะเป็น skill โจมตีพื้นฐานทั่วๆไปก็ตัวนี้นะครับทำ damage แบบกายภาพขออภัยครับ ทำ damage แบบเวทนะครับ แล้วก็ตีเป้าหมายเดี่ยวความแรงของ skill เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ skill นี้เนาะ skill นี้เนี่ยพอเราทำเราตีเสร็จแล้วเนาะ ก็จะเพิ่มนะครับพลังโจมตีเวทและลดความเสียหายของตัวเองลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีนะครับก็จะได้ buff โจมตีเพิ่มขึ้นแล้วก็ถึกขึ้นด้วย ต่อมาเป็น skill สองเนี่ยความแรงจะแรงขึ้นนะครับเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เขาบอกว่า อ่าจะมีในส่วนของ ปล่อยนะครับปล่อยความเร็วโจมตีฟันใส่ศัตรูนะสร้าง damage แบบเวทนะครับเท่ากับพลังโจมตี หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับเป้าหมายศัตรูเดี่ยวนะครับแล้วก็จะได้รับสถานะโล่ศักดิ์สิทธิ์นะฮะก็จะมีการเพิ่มพลังชีวิตให้กับตัวละครแถวหน้านะครับโล่ศักดิ์สิทธิ์เพิ่มความสามารถลดความเสียหายที่ได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็เพิ่มความสามารถลดความเสียหายมาตรฐานอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเองนะครับ skill เขาเนี่ยออกมาแล้วสอง skill เนาะก็เป็น skill กึ่งกึ่ง tank แทบจะแทง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่า skill แรกก็มีลดความเสียหาย skill สองมีการเปิดโล่แล้วก็ถึกขึ้น ส่วน ultimate ถ้าไม่ตายเนี่ย จะตีเป็นศัตรูเป็น cross ก็คือเป็นเส้นตรงเป็น sharp เนาะก็คือตีหลายตัวแหละแต่ไม่ใช่ตีกลุ่มนะเป็นเส้นนะครับสามตัวสองตัวก็ว่ากันไป ก็ไอเซนเนี่ยจะ ทำ damage นะครับแบบ special attack นะฮะใส่เป้าหมายที่ สองร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ให้กับในพวกเขาในระยะประชิดก็คือศัตรูข้างหน้าเนาะ มันจะมี status นะครับเป็นเอฟเฟกต์พิเศษเปลวไฟปีศาจนะฮะทันทีหนึ่งครั้งสำหรับเป้าหมายศัตรูทั้งหมดที่ติดเปลวไฟปีศาจนะครับ กำแพงไฟศักดิ์สิทธิ์เอฟเฟกต์พิเศษเมื่อฮีโร่พันธมิตรของเรานะครับโจมตีกำแพงไฟศักดิ์สิทธิ์จะขับไล่เอฟเฟกต์ลบออกหนึ่งอย่างนะครับอู้แจมแจมแล้วนะ แล้วก็มี เขาบอกว่าให้ศัตรูเนี่ย หนึ่งตัวนะครับ สุ่มนะครับ เข้าร่วมการโจมตีจะโดน damage แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ปลดล็อก สิบเอ็ด ดาวเนี่ยกำแพงศักดิ์สิทธิ์จะอยู่นานถึงสอง turn แล้วก็ ultimate จะแรงขึ้นอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแรงเหมือนกันนะ damage เนี่ยเป็น tank skill เลยแหละนะครับ ตัวนั้นตัวละครเป็น tank skill เนาะ แล้วก็ passive เนี่ยนะครับ skill ออร่าเมื่อโจมตีเป้าหมายด้วยการโจมตีแบบธรรมดานะครับ พันธมิตรนะครับสามารถขโมยพลังโจมตีพื้นฐานของเป้าหมายมาเป็นของตัวเองได้สาม เปอร์เซ็นต์ถาวรนะฮะก่อนเคลื่อนไหวไอเซนจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ฮีโร่คนหนึ่งนะครับเข้าสู่สถานะนอนเป็นเวลาหนึ่ง turn สถานะนอนเนี่ยก็คือเอฟเฟกต์ที่ไม่สามารถลบล้างได้นะครับ เมื่อโจมตีฮีโร่ ในขณะนอนนะครับไอเซนจะไม่ปลุกพวกเขา นะครับผม ก็คล้ายๆเหมือนเลี่ยงการโจมตีเนาะปลดล็อกแปดดาวนะครับเอฟเฟกต์เสริมไอเซนภูมิคุ้มกันนอนและฝันร้ายนะฮะ เมื่อโจมตีนะครับฮีโร่ ในขณะนอนหรือฝันร้ายสามารถขโมย buff เหล่านั้นจากศัตรูได้ เอาง่ายๆเลย skill passive เนี่ยจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีแปดดาว โอเคไหม เอาละนะครับ อ่ะเรียบร้อยตรงนี้อ่ะก็ ถ้าดูจาก skill โดยรวมเนี่ยแน่นอนอย่างที่เห็นก็คือจะเป็นสาย อ่า skill tank นะครับตรงนี้เนาะ อ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาเริ่มปั้นตัวละครกัน ตรงนี้ผมจะยังไม่ปั้น ผมจะปั้นตรงนี้ก่อน อ่าเป็นสีส้มนะครับยัดเข้าไปเลย แล้วก็มีอัพดาวนิดหน่อยนะครับ ก็จะเอาตัวละครที่ผม ได้มา ผมก็จะอัพอัพดาวไปนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยก็จะอัพให้ได้เยอะๆนะครับ หมายถึง อ่า ขั้นต่ำจริงๆอ่ะขั้นต่ำมันต้องอัพสิบเอ็ดดาวนะ เพื่ออ่าความสมจริงนะฮะ เพื่อ buff ต่างๆที่เราจะได้รับตาม skill นะครับ ไอเอ้า stamina เต็มเหรอ กระเป๋าเต็มใช่ไหม ก็อย่าไปที่แยกชิ้นส่วนก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะรีวิวไปด้วยนะ แล้วก็ บิวอัพพลังไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มจากการรีวิวตัว ไอเซน เลเวล สี่ ก่อนนะครับ เดี๋ยว อีกคลิปหนึ่งผมจะรีวิวตัวเลเวลสามให้ อีกตัวหนึ่งมันจะเป็นอีกสายเลย มันจะคนละสายกัน อันนี้ใครยังไม่มีสาย tank support skill เนี่ย ตัวนี้ช่วยได้นะ ถือว่าดีเหมือนกันนะครับ แจ่มเลยล่ะ โอเค ตามนี้นะ ถัดไปก็อัปเกรดตัวละครกันต่อเนาะ อ่ะ ก็ตัวละคร รวมต่อได้ครับ อัตโนมัติ อันนี้ได้เป็นหกดาวแล้วนะครับ ก็ค่อยๆรวมไปเรื่อยๆนะครับ แปด สาม ยี่สิบสี่ ถ้าไม่พอเนี่ยก็เดี๋ยวไปกดกล่องด้านที่หลังนะ น่าจะไม่พอนะครับ อ่ะโอเคขาดอีกตัวหนึ่งพอดีเลยเนี่ย โอ้โห ไม่ครบนะ อ่ะเรามาครับไปดูตรงนี้ก่อนอันนี้ความสามารถศักยภาพก็เปิดได้นะครับ เปิดไปเลย ผมอัพไปแล้วก็เปิดได้ทุกช่อง แต่ละช่องเนี่ยก็จะมีค่า status ให้ไม่เหมือนกัน แล้วแต่ละช่องเนี่ยก็สามารถที่จะ อัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับ ให้ค่า status ศักยภาพมันเพิ่มขึ้นนะ ก็ทำได้หมดนะครับ ผมก็จะเปิดไล่ build up ขึ้นมาแล้วกันนะตรงนี้ อันนี้อัพไปถึงห้าก่อนนะครับ สาม สี่ ห้า โอเคเนาะ พอห้าเสร็จตรงกลางก็น่าจะปลดล็อกละ เอาไม่ถึงอีก โอเค ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ น่าจะห้า อันนี้คือตาม basic พื้นฐานอยู่แล้วนะครับ ต้องทำ โอเค ปลดล็อกเห็นปะ ง่ายๆนะ ส่วนตรงนี้เนี่ยน่าจะประมาณสิบนะฮะ เราก็เปิดไป อันนี้คือ build up ทั่วๆไป คือ build up พอเล่นได้อะครับ แต่ว่า เอามารีวิวให้เห็นภาพได้ ส่วนจะสุดไม่สุดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับของที่คุณมี นะครับ โอเค ตามนั้นนะครับ แล้วก็ปลดล็อกไป ต่อไปก็ในส่วนของชิปเองเนี่ยนะครับ เราไปดูซิว่า ตัวละครไหนจะสละของให้เราได้บ้างนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนเลยว่ามันมีไอเทมเพียงพอไหม คือถ้ามันมีเพียงพอผมก็จะใช้ตัวนั้นรีวิวได้นะ ไม่เป็นไร เนี่ยไอเซนตัวนี้ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเป็นสายโจมตีหมดเลยนะครับ จะยังไม่มีตัวที่ต้องการ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเช็คตรงนี้ อ่ะ ผมจะถอดออกมา ผมจะใช้ชิปของไอตัว เคียวราคุก่อนนะฮะ เนี่ยผมจะใส่เป็นตัวนี้ตัวเขาตอบโต้ ได้พลังชีวิตนะฮะ แล้วก็มีสะท้อน damage กลับไปด้วย คือจะได้พลังชีวิตแล้วก็ลดความเสียหายลงครึ่งหนึ่งแล้วก็สะท้อนกลับไป แล้วก็ตาเที่ยงธรรมอีกสองอันนะครับ จะได้พลังชีวิต สิบสองเปอร์เซ็นต์ รวมได้ สิบแปด นะตรงนี้ ส่วนตัว ตัวตราสัญลักษณ์เนาะ ตราสัญลักษณ์เนี่ย เราจะใส่แบบนี้ก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตาป้องกันนะฮะ ไปทั้งหมด สิบ อันเลย เอ้ย หก อัน ตามเลเวลเลยนะครับ สาม สอง หนึ่ง อันนี้คือตรงสายเป๊ะๆนะครับ มันจะได้รับในส่วนของอัตราบล็อก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่มความแข็งแกร่งในการทนทานอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมี อ่า ตรงนี้นะครับ โล่เกราะตรงนี้ครับ อันนี้ต้าน พี พี ไปก่อน ใส่ไป อันนี้หกอันแล้วเนาะ อันนี้ก็ใส่เพิ่มไป ลดความเสียหาย โอเค ตามนี้นะ ก็ได้บัฟเพิ่มนะครับตรงนี้ เอาละครับ เปิดตรงนี้สิ อันนี้เป็นอะไร สาม สี่ ห้า โอเค เนี่ยก็ใส่ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็อัปเกรดได้ตามปกติเลย อันนี้จะอัพ ตามของที่มี ผมอัพเป็นสีทองคร่าวๆก่อนละกัน เลเวลเจ็ดสิบห้า โอเค อัดเข้าไป เป็นบิวอัพพลังนะ ตัวนี้ค่อนข้างดีนะครับ ตัวโหดเอาเรื่องเลย ก็จะมีส่วนเครื่องประดับ เครื่องประดับเนี่ยผมจะใส่เป็นพวก สายป้องกันแล้วกันนะครับ ก็จะมี อันนี้เพิ่มพลังโจมตีเนาะ เนี่ยเพิ่มกรอบลดความเสียหายเนี่ยผมจะเอาของตัวนี้มาใส่ อ่า แล้วมันก็สามารถที่จะอัปเกรดได้ด้วยนะครับ นี่ไง อัปเกรดได้ อัพไปเลย เลเวลสามสิบห้า แล้วอาวุธมันก็ตีบวกได้ด้วยนะ เนี่ยอัดเข้าไป บิวอัพไปอาวุธเนี่ย น่าจะถึงเต็มที่ก็บวกสาม อ่ะก็ ถือทนเพิ่มขึ้นนะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะ แค่นี้ก็สามารถที่จะ เอาไปเล่นทดสอบได้แล้วว่าตัวละครมันประมาณไหนเนาะ อ่ะให้ผมไปทดสอบ skill กันดีกว่า ก็เดี๋ยวจะเอาเข้า เข้าทีมนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์มันออกมาก่อน นี่ตัวใหม่ไอเซนนี่ตัวนี้เลย อ่ะ พลัง ไม่เยอะนะครับ ก็พอสู้ได้ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะลองไปทดสอบความสามารถกันดูนะ ไอเซนตัวเลเวลสี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสายป้องกัน skill นะฮะ ไม่ได้ตีแรงนะตัวนี้ นี่ skill หนึ่งเดี๋ยวผมเอา เอานี่ออกไปก่อน อ่ะ ดู skill หนึ่งใหม่ดีกว่า เอาละ อ่ะ skill หนึ่งนะครับ อันนี้ตัว resistance ก็คือมันถึกนะ ตัวนี้มันต้าน ต้าน damage อยู่ โอเค เอาละ เดี๋ยวดู skill นี้อีกทีหนึ่ง โอเค มา เดี๋ยวเริ่มตีเพิ่ม skill สอง โอเค ก็พอได้นะครับ ตีหลักแสนเลย เดี๋ยวดูท่าไม้ตายหน่อยสิ มันจะเท่ขนาดไหน อ่ะ ไป ท่าไม้ตายของมันนะ อือหือ อะไรวะน่ะ โอเค ก็ถึก ดึกถึกอยู่นะ ถึกใช้ได้เลย อึดอยู่ ใช้ได้ใช้ได้ มันอึดนะตัวนี้ อ่ะ ไป ดูดิว่าจะเอาตัวรอดออกมาได้ไหม นี่ สบายสบาย ถ้าจะให้ดีต้องอัพไป สิบเอ็ด ดาวเลยนะ โดยปกติเบื้องต้นก็ สิบเอ็ด ดาวแล้ว แปด ดาวบทแค่ passive นะครับ สิบเอ็ด ดาวในปลดท่าไม่ตาย โอเค ตามนั้นเลยนะฮะ ใครที่ยังไม่มีสายแท้งหรือสายป้องกันเนี่ยเอามายืนได้นะตัวนี้ สบายๆนะ skill เขาเป็นสายป้องกันเยอะนะแล้วก็มี ซี ซี เยอะมากนะฮะ ดูครับโดนรุมแต่สู้ได้นะสบายๆดูถ้าไม่ตายก่อน ถ้าไม่ตายได้ไวอยู่นะ เรียบร้อย นี่ขนาดใส่แท้งแต่ก็ตีหนักอยู่เหมือนกันเนี่ย เอาสิ โดนเรียบร้อย คร่าวๆคร่าวๆโดนอีกแล้ว ไม่เงี้ยนะโดนดิ เอาโดนโดนทิ่ม ไม่เงี้ยนะโดนดิครับตัวเดียวก็เอาอยู่นะสู้สบายๆเลยตัวเดียว นิ่งๆเลือดไม่กระดิกเลยสู้แบบสบายโคตรนะฮะดิเลเวลก็ใกล้เคียงกันถือว่าสู้ได้สบายสบายมือเอาง่ายเลย เอาดิ มาแล้วครับ เรียบร้อย จัดมา โดนลุมเนี่ยเขาเรียกโดนลุมสกรรม <laughs> ไล่ตีไป นะเรียบร้อยนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับก็ สำหรับคลิปในวันนี้ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วเราพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้า See you again สวัสดีครับก็เดี๋ยวมาดูรีวิวตัวถัดไปต่อจากคลิปนี้กันได้เลยนะครับ